เอาบัวครับ เอาบัว ถอนเอาบัวครับผม เอาบัว กำลังถอนบัวอยู่ครับผม กบโตนลงแล้วบ่แก้วบ่ <laughs> กบมันเด้ นั่นน่ะ ไอ้ต่ำอยู่ริมมันน่ะ มีแต่อันใหญ่ๆ เลย ปลาซิวครับ เด้ อันนี้ไง เพีย มุกๆ อ่ะ เห็นไหม ตำมันเป็นจั่งใดวะ ตำสายนี่
ตำคือตำบักหุ่งนี่ล่ะ
แซ่บบ่
แซ่บอยู่เดะล่ะ
บ่เคยกินจักเทื่อวะ
นี่ล่ะสิได้กิน
หลายระบบ เพียสองอันนี้แฮงใหญ่ นั่นละ มุกๆ เลย ถอนสายบัวครับผม บางคนเขาอีหยังก็เอาก้นมาบ่ เฮ็ดจั่งใด
เด้
บัวนี่แหม หัวมันน่ะ
ก้นนี่ปลูกตัว
คนไปกินได้อยู่บ่
ได้ แล้วก็เชื่อมคืออันเชื่อมอีหยังนี่
กล้วยนะ
เชื่อมกล้วยนี่
เห็นบ่
แซ่บดีเลย
ทอดบ่ บางคนคือเอาหัวกล้วยแหม เขาไปปอกแล้วก็ทอดคือบักกล้วยแหม
โอ้ย อันนั้นบ่เคยกินเด้อ
<laughs>
อันนั้นน่ะ
ปอกออกบัดนี้ บ่แม่นปอกหัวที่ต้นมันแหม เขาไปก้นเอาน่ะ ฝานออกคือเผือกจั่งซี้แหม เฮ็ดเป็นแผ่น พร้อมแล้วบ่
พร้อมแล้วดิ ตุจาน
ย่างไปพุ้นแล้วมั้ง เดี๋ยวค่อยขี่รถไป